สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขคนนะครับเด้อนะครับผมวันนี้ก็ มาตามครับพาพี่พี่น้องครับมาสำรวจราคาควายคือเก่าครับพี่น้องนะครับอยู่ตลาดนัดบ้านหนองนาไฮ นะครับผมเป็นเสาร์วันที่สิบแปดนะครับผมวันเสาร์นะครับผม นี่ก็มาสำรวจราคาควายให้นะครับบ่ได้มาหลายมือแล้วนะครับผมราคามื้อนี้จะเป็นยังไงนะครับผมไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมพอกันอีกแล้วครับมื้อนี้นะครับอยู่ ตลาดนัดบ้านหนองนาไฮเอาตัวเล็กมาครับไปมื้อนี้
เอาแม่ลูกตัวแม่ครับผม
แม่ลูกโตแม่ โอ้ ยาวเลยยังไงเลย นะครับสูงไรไม่ได้ครอบสูง
สูงร้อยสามสิบแปดสามเก้าครับ
ประกันเลย
ครับ
ประกันเท่าไหร่
ประกันไว้สามแปดครับ
ตามแปดเนาะ โอ้ นานๆเลย เป็นโค้มแม่ลูก
แม่ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่นะครับ โอ้ลูกคนก็งามเลยนะครับ แม่นะครับ ลูก จักปีได้ลูกคน
ลูก ประมาณสิบเดือนครับ
สิบเดือน อืมลูกตัวแม่
แม่ทับเรียบร้อยแล้ว
ทับพันหลอดไปพี่
ทับเรียบร้อยครับเพิ่งมาตรวจท้องก็คือ
อืมนั่งประตัวทอง
ว่าเพิ่งออกมา
หมอมาให้กันนะพี่เนาะ
ว่าประกันความเง่าเลยตัวนี้เง่า
ยาวๆเลยนะครับร้อยสามสิบแปดนะครับ โอ้นะครับสวยๆเลย นม ครบนะครับสีดอก นะครับหางเงาเลย นะครับ เลยคอเลยครับผม แค่หลอกแค่หลังหางนะครับ ขาดเดียมนิดนึงไงเนาะ
ครับขาดน้ำเลี้ยงเนี่ย
ตาก็ดู
แล้วลงมาจากผู้
ตาตรงนี้ครับงามๆเลยตาเพิ่นนะครับ
หน้าเขางามครับ
ตำนงตำนี้ไม่ไหว
บ่มีครับประกันตำนี้แล้วครับ
พอเปิดสวยดีนะครับผม เนื้อหนังเพิ่นดีได้เลยเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผมนางหนาสายใหญ่อยู่ครับ
ราคาไงนะครับ แล้วลูกสาวเพิ่นก็โอ้งามนะครับ ลูกบ้านนั่นไว้ ลูกบ้านนั่นนี่บ่
ครับผม พอคุ้มฝูงอยู่บ้านแล้วครับ
อืม
พอคอพันใหญ่ครับ
เป็นลูกสาวนะครับสิบเดือน แม่ก็ใส่ไปแล้วนะครับรอตรวจท้อง โอ้นะครับร้อยสามสิบแปด สามสิบเก้านะครับผม โอ้ย พูดนะข้อว่างเพิ่นนะครับตาเตรียมครบโอ้เนื้อข้าวไง ยังขาเล็บแข้งเล็บขาดีนะครับเป็นโคมแม่ลูก นะครับของพี่ยอดนะครับเจริญฟาร์ม เอาไว้เบิ่งความงามคร่าวๆแล้ววันนี้นะครับ ฟังราคานะครับวันนี้
เปิดไว้แสนเอ็ดครับ
หนึ่งแสน
แสนหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นอะไรเนาะ
ต่อรองเลยครับ
ตัวต้องอีก
ครับผม
โอ้โห นะครับ
ไปแวะไปหาได้ครับ
เบิ่งไกลๆก่อน ยาวๆเลยนะครับยาวๆใหญ่ๆเลยนะครับผม ใส่ไปแล้วนะครับรอดตรวจทองนะครับยอดไปเป็นหนึ่งแสนกับหนึ่งหมื่นนะครับ ยอดเจริญฟาร์มอำเภอกุดจับพี่ยอดพี่น้องขอขอโทษนะครับผม
เบอร์โทรกับศูนย์ หก ห้า
ครับผม
ห้า แปด หนึ่ง
ครับผม
สาม สอง แปด เก้า
ครับ
ติดต่อยอดเจริญฟาร์มอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีได้ครับพี่น้อง
โอเคครับพี่ผมมันขอบคุณครับครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอซื้อเบอร์โทรนะครับไอ้
อ่าเป็นเบอร์โทรกับศูนย์แปดเจ็ดครับ
ครับผม
แปดห้าสาม
ครับผม
สามสามหกสี่
สามสามหกสี่พี่ซื้อยังครับ
อ่าเป็นพี่คมสันครับ
พี่คมสันมาจากไหนพี่
มาจากอุดรครับตำบลเชียงพิน
เชียงพินนะครับผมเอาตัวไหนมาให้มันนี่
ครับผม เอาแม่ลูกมาครับเป็นแม่ลูกได้ได้เดือนนึง
เอาแม่ลูก ลูกเดือนนึง
เป็นเป็นควายลูกแรก
ลูกแรกเดือนนึง
ครับ
เป็นลูกสาวบ่อย
เป็นลูกสาวครับ เป็นลูกสาว
โอ้ลูกสาวงามเลยนะครับ แม่เพื่อนสูงอะไรแบบนี้ครับ
แม่ร้อยสามสิบเจ็ดครับ ประกันความสูงที่ร้อยสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดเลย
มากันสามสิบเจ็ดสามไอ้สิบแปดแล้วครับ
อ๋อประกันสามสิบเจ็ดได้เนาะนะครับประกันต่ำไว้ก่อนนะครับนี่นะครับถ่ายเปิดสวยเลยนะครับ
ครับ
นมหัวนมใหญ่สีเต่าครบนะครับหางเลยคอเป็นพุ่มสวยนะครับนี่ เล็บแข้งเล็บขาสวยเลยนะครับ ต้นโตเนื้อหนังมันงามหน่อยเนาะ
ครับ
ตำนงตำนี้มีไหมครับผม
บอมี่ครับ
ไม่มีประกันตำ
เป็นหางบอโอบบอขาวเป็นหางบอแซม
อืมนะครับ
นมสีเต้า
นมสีเต้า
พลังน้ำนมดีๆหนาตึ๊บ
โอ้หนาเลยครับตัวนี้ หนาตึบเลยนะครับ
เป็นหนังหนาครับ แล้วก็สีดอกเหล้า
เบิ่งไกลๆก่อน อืมนี่ นะครับหนาๆเลยร้อยสามสิบ เจ็ดได้เนาะ
ครับ
นี่ครับตาแต้มก็มีพี่น้องนะครับตาแต้มมีนะครับข้ออ่อง เออบักเผายังไงเลยคุณอ่ะ
เดี๋ยวบอกผ่าง่ายๆ
โอ้นะครับ
เป็นควายสายพัฒนา
นะครับเขานะครับเขาสวย แค่หลอกแค่ล้างหุ่นกระดานล้างหุ่น นะครับ เป็นโคมลูกสาวลูกสาวเดือนยังไงมั้
ครับ ลูกสาวได้เดือนวันที่สิบห้าครับ
อืม
อันนี้เป็นลูกบ้านๆเด้อ อันนี้เพิ่นได้ทับมา
อืมครับแต่ว่าเกี้ยงดีเนาะคุณรุ่นดีอยู่
ครับ ครับ
งามๆเลยนะครับ
เป็นนมแม่เพิ่นเพิ่นดีเด้อครับ
อืม โอ้งามนะพี่น้องลูกสาวเพิ่น
มันหางก็เป็นลั่นเลยเด้อหางหางก็ส่งแตกเลยมันได้เดือน
<laughs> ครับผม เอาน้องฟังราคาได้ไหมนี่
อ่า เปิดไว้ที่แสนแสนสามหมื่นบาทครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นเนาะ
ครับแสนสามหมื่นบาทต่อรองได้
หนึ่งแสนสามหมื่น ต่อรองได้นะครับผมอยู่เชียงพิน
ครับ
นะครับ โคมแม่ลูกลูกสาวนะครับนี่ลูกสาวสวยๆเลย ลูกสาวหนึ่งเดือนนะครับผม
ลูกสาวหนึ่งเดือน ลูกสาวไม่มีพ่อ
อืม ปกติพ่อบ้านอะไรเนาะ
ครับ
พ่อบ้านเขาเลย
เป็นพ่อบ้านบ้าน
นะครับนี่เราเบิ่งไกลๆเอานะครับนี่พวกโครงทรงโครงสร้างเบิ่ง ก็ถือว่าโอเคนะครับผมอ่างง่ายๆเลยนะครับอ่างง่ายดี
ไม่มีตำหนิครับ รับประกันตำหนิ
ครับผมนะครับ
แต่ขาโทกขาถอน เป็นหางแซมหางดอก
อืมคือว่าไงไม่มีเลย
ไม่มี ไม่มี
อืมนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นนะครับประกันได้เลยทุกอย่าง
เป็นดุกหางกับว่าสุด
นี่นะครับ เอานะครับเบิ้ง รอบๆแล้วนะครับผู้ใดสนอกสนใจก็ โทรสอบถามพี่เพิ่นได้นะครับพี่โอเคพี่ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากขอบคุณคร
ขอบัคุณครับ
บสวัสดีครับผม
ครับผม
ขอซื้อเบอร์โทรนะครับไป
ศูนย์แปดสี่สี่หนึ่งเก้าเก้าสองศูนย์สามครับ
พี่ยังเนาะครับ
พี่ตักครับ
พี่ตักเนาะ
ครับ
มาตาบาดไหนน้องก็เริ่มแล้วพอได้มาโดนแล้ว
มาแต่บ้านพ้นสวรรค์นี่ละครับเจริญเนี่ยครับ
พ้น พ้นสวรรค์คำเจริญนะครับ
ครับ
เอาตัวได้มาให้มันนี่ขึ้นหนาตึบเลยนี่
เอาแม่ลูกครับ
แม่ลูก
ครับ
โอ้ สูงอะไรไหมครับแม่คนนี้
ร้อยสามหกครับ
ประกันเลยป่ะพี่
ครับร้อยสามหก
โอ้นะครับพี่น้องหนาๆเลย นะครับร้อยสามสิบหกนะครับนี่ เป็นโคมลูกสาวไป
ลูกสาวครับลูกสาว
อ๋อโถ พ่นหางมันไหม นะครับนุ่มซีเต้าครบนะครับ โอ้ขาไงเลยนะครับนี่ โอ้หนาๆเลยนะครับนี่ห่างๆเลย คุณนะตาแต้มเพื่อนนะเบ้ยนะครับ โคมลูกสาวพ่อม แต่ให้น้องเมืองคักดู แม่นี่นะครับนี่ เขาเปิดสวยเลยคุณ อืมข้ออ่องสองเซนนะครับเนื้อบักเผายังไงเลย นะครับ ลูกสาวจะเดือนอะไรไปตัก
สี่เดือนครับสี่เดือน
ที่เดือน ให้ทองใส่ไป
บ่ครับบ่
ว่างอย่างนี้เนาะตอนนี้เนาะ
ครับว่างครับ
อืม ลูกสาวสี่เดือน ลูกบ้านเท่านี้ไว้ ลูกบ้านเท่านี้บ่
ซื้อ ครับ
อ๋อ
ลูกบ้านๆครับลูกบ้านๆ
เบื้องตามันคือแม่เลยครับพี่น้องนะครับ ลูกสาวนะครับ คนลูกสาวนะครับ คนเกี่ยวสวยเลยบุญนะ แม่เพิ่นกับนาไงนะครับหางเงาบุญเป็นพุ่ม สวยเลยนะครับนี่ แค่บอกแค่หลัง ครับนี่ อืมตำนี้มีพระพิทักษ์
บ่ครับบ่
ประกันให้ไหมเนาะ
ครับประกัน
อืม ประกันสูงประกันตำนี้น้อยเนาะ
ครับสูงได้ครับสูง
นะ โอ้แต่ว่าหนาเลยตอนนี้นะหนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับสูงมาลายพี่น้องแต่ว่าหนาตึบเลยบุญ นะครับ พี่ตักน้องฟังราคานะเปิดไปได้เลยพี่
สิบเอ็ดห้าพันครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันได้เนาะ
ครับต่อได้ครับ
ต่อได้อีก
ครับต่อได้
ต่ออะไรวะ
<laughs>
นี่ครับพี่น้องนี่ครับนี่ นะครับนี่ เป็นโค้งลูกสาวของพี่ตั๊กนะครับผม โอ้งามงามนะครับแม่นี่ ฝนตกพี่น้องนะครับก็สิจืดแน่นะครับผมนี่ นะครับโอ้นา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 เลยตัวนี้ นะครับนี่เดี๋ยวถอยพี่น้องเบิ่งก่อนนี่ครับ หนาเตึบเลยของพี่ตั๊กนะครับผม นะครับสูงร้อยสามสิบหก นะครับกับลูกสาวนะครับผมเปิดไว้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นี่ครับงามๆเลยนะครับนี่ พี่ตั๊ก พี่ตั๊กน้องขอเบอร์ทิ้งท้ายหน่อยเบอร์โทร
ศูนย์แปดสี่สี่หนึ่งเก้าเก้าสองศูนย์สาม
พี่ตั๊กนะพี่เนาะ
ครับ
ครับผมโอเคพี่ประมาณขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ซื้ออย่างน้อยครับ
ชื่อตั้มครับ
ตั้ม
ครับ
ครับผมขอเบอร์โทรเบอร์โทรนะพี่ตั้ม
ศูนย์เก้าเจ็ด
ครับผม
หนึ่งสี่สามเก้าห้าหนึ่งหก
ครับผม สองตองห้า
เก้าห้าหนึ่งหก
อ๋อเก้าห้าหนึ่งหกนะครับผมเอาตัวไหนมาพี่วันนี้
ครับ เอ่อ ตัวนี้เป็นควายตลาดครับ เพิ่งเอาเข้าเมื่อวานนี้
เปิด อ๋อนะครับ เป็น แม่สาวเลยไงพี่
ครับ ใช่ครับ
อืมแม่สาวสาวน้อยสาวสวยครับพี่น้องนะครับผม เปิดไว้เท่าไหร่พี่พี่ต้อม
ตัวนี้สามหมื่นห้าครับ
เปิดไว้สามหมื่นห้า
ครับ
นะครับผม เป็นกล้วยสาวน้อยสาวสวยประมาณปีไหมพี่พี่ต้อม
ครับ
ประมาณปีได้ไหม
ประมาณปีหนึ่งครับ
ประมาณปีหนึ่งเนาะ
ครับ
ความสูงประมาณประมาณเท่าไหร่พี่
ประมาณร้อยยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด
เอายี่สิบห้าเลยเนาะ
ครับ
ยี่สิบห้าต่ำไว้ก่อนนะครับเปิดไว้สามหมื่นห้าครับพี่น้องนะครับผมเป็นสาวน้อยสาวสวย
ครับ คู่กันสองตัว ตัวนั้นก็
อันนี้มีสองตัวพี่เอาตัวแรกกันก่อนเนาะ
ครับใช่ครับ ครับ
ตำนงตำหนิมีไหมพี่เนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีตำหนินะครับผม
ประกันตำหนิครับ
พี่ตั้มอยู่บ้านไหนพี่
อยู่หนองบูครับ
น้องบูเนี่ยน้องบูสามพร้าว
สามเผ่า ครับ
อ๋อนะครับผม น้องบุสามพร้าวนะครับของ พี่ตั้มนะครับผม
ครับ
เรียบแข้งเรียบขาเป็นดีอยู่พี่น้องสาวหน่อยครับ เปิดไปสามหมื่นห้านะครับ
ครับ
หางเป็นกระยาวอยู่นะครับเลยคอ นะครับนี่ผู้ใดมีครับงบประมาณน้อยๆครับผมนี่ นะครับเบิ้งสาวหน่อยสาวสวยนะครับไปเลี้ยงนะครับผู้ใดย้ายไล่นี่
ครับ
นะครับเอาไปพัฒนาเอานะครับเปิดตัวแรกไว้นี่ สามหมื่นห้านะครับผมนี่
ครับ
สาวหน่อยสาวสวย ในตัวสองพี่ตั้มใช่ไหม ตัวสองราคา
ตัวนี้ก็สามหมื่นห้าคือกัน
คือกัน
ครับ
อ๋อสามหมื่นห้าให้กันพี่น้อง นะครับอายุก็จะแก่กว่านะพี่ประมาณนี้
แก่กว่านี้หน่อยนึงครับ
อืมน่าจะอยู่ประมาณจะจะเข้าสองปีไหมพี่ประมาณนี้ไหม
ครับ ประมาณนั้นครับ
ประมาณนี้เนาะความสูงก็ยี่สิบห้ายี่สิบหกเหมือนกัน
ครับ
ประมาณนี้นะครับความสูงก็ไล่ๆเรียกกันพี่น้อง นะครับของพี่ตั้มนะครับบ้านน้องบุสัมภาห้อง นะครับ ถ่ายสวยดีนะครับนี่ ถ่ายมุนๆเลยนะครับหางเลยคอนะครับ เป็นสาวหน่อยสาวสวยนะครับของพี่ตั้มบ้านน้องบุนะครับเปิดไปสามหมื่นห้าเหมือนกันนะครับ
หยุดหยุดหยุดลูก
ตำหนิมีไหมพี่
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ นะครับน้ำนงตำหนิไม่มี นะครับสวยๆเลยนะครับ ถ้ายกก็ลดได้ไหมพี่ถ้า
ลดได้ครับต่อรองได้ครับ
ลดได้เนาะ ถ้าเผื่อเผื่อพี่น้องเขาเบิ่งคลิปอยู่นะครับมักสาวหน่อยสาวสวยนะครับสองตัวนี้ นะครับของพี่ตั้มนะครับ ก็ลองโทรสอบถามเบิ่งพี่ตั้มน้องขอเบอร์โทรหน่อยเมื่อกี้มันไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่
ศูนย์เก้าเจ็ด
ครับผม
หนึ่งสี่สาม
ครับผม
เก้าห้าหนึ่งหกครับ
เก้าห้าหนึ่งหกเนาะกล้วยกับอยู่หนองบูสามเผ่าพี่น้อง
ครับ ครับ
โอเคพี่ขอบคุณมากครับพี่ประมาณผมครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีคร
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ับผม พี่ขอเบอร์โทรนะครับผมเบอร์โทรก่อนเลย
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับผม
หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า
ครับผม
หนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้านะครับพี่อยู่อำเภอกุดจับครับพี่น้อง เอาตะของแปลกมาให้น้องนุ่งเบิ่งครับวันนี้เอาพี่
ค่ะ
อธิบายตรงนี้ให้ฟังหน่อยเป็นยังไงลูก
ตัวนี้จับลูกผสมมีลูกมาแล้วสามตัวจ้ะ
จัดลูกผสมมีลูกมาแล้วสามตัว
แม่นจ้ะ สูงร้อยสี่สิบ
ประกันได้บ่อะไรที่พี่
รับประกันจ้ะวัดแล้ว
อืม โอ้ เพิ่นเบิ่งจังไหนนอนพี่อยู่แบบนี้ เบิ่งแข้งเบิ่งขามันนี่บ่
เบิ้งแข้งขาเบิ้งเนื้อหนังเขาค่ะ
อืม
แล้วเขาเป็นควายคิงเย็น
อืมครับ
ควายคิงเย็นเลี้ยงจังใดกับว่าจ้อย กินยาดี
อืมโครงสร้างเป็นไงบ่ยังไง
โครงสร้างใหญ่จ้ะท้ายใหญ่
ตอนนี้ตอนนี้ท้องมาพี่นี่
ตอนนี้ผสมโตมา
ผสมตัวมา
อ่ายังไม่ได้ตรวจท้อง
อืม โอ้มันขึ้นนิ่งๆเนาะคุณ คุณนิ่งดีเนาะ
หู้ หู้ค่ะควายตัวนี้บ่บ่
อ๋อ
นั่นเลย
เป็นจัดลูกผสมดิ
เขาให้ลูกดีควายแบบนี้ส่งลูกสูง
ครับ
ลูกทุกตัวสูง
พูดนะ พูดเลยมากนะครับ
ลูกสาวตัวแรกเขาสูงร้อยห้าสิบสามแล้วตอนนี้
ลูกสาวตัวแรกมา
ท้องพร้อมแม่นจ้ะลูกสาวตัว้แรกเขา
โอ คุณพี่น้องเบิ้งครับนี่ ผู้ใดมักสายต่างครับพี่น้องนี่ครับ สายต่างสวยๆเลยนะครับคุณนะ
ผสมเบิ่มผสมไอ้พ่อสร้างไว้ลูกก็สิออกมาเป็นควายบ้านเขาแล้ว
อืม
เขาเป็นบ้านเขาแต่ว่าจะลูกสิตัวใหญ่สูง
ตอนนี้ ผสมอะไรไปพี่ตอนนี้ ผสมอะไรไปสนุก
ตัวนี้บ่
ผสมพ่อบ้านเท่านี่บ่
ประมาณเดือนได้เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งผสมพ่ออะไรไป
เพราะว่าเฮาเอาไปปล่อยเลี้ยงควายคุ้มฝูง
อ๋อ
แต่ว่าเป็นควายพอพันธุ์ใหญ่อยู่ลูกใบยก ตัวที่ผสมมันน่ะ
ก็คือว่าปล่อยปล่อยธรรมชาตินะพี่น้องบ่
แม่นจ้ะ
แต่ผสมแล้ววันเดือนหนึ่ง
แม่น
แต่ยังไม่ได้ตรวจท้องอะเนาะ
เพราะว่ามันขึ้นเฮาเบิ่งบ่ทัน
อ
มันมีควายเถิกมันก็เลยนั่น
ืม ก็คือปล่อยเลย
ปล่อยเลย
อืมคุณเชื่องนะพี่น้องสายต่างปกติมันเป็นนี่ นะครับเชื่องนะครับ
พลังน้ำนม
ขายพี่โอนี่เปิดไปไรมาเลย
เปิดไว้แสนหนึ่งจ้ะ
แทนทวนๆเลย
แม่นแสนถ้วนๆ
โอ้นะครับนี่นะครับเปิดมักสายต่างครับพี่น้องนี่
คุยกันได้อยู่จ้ะ
สูงเลยสี่สิบพี่เนาะ
ร้อยสี่สิบ
ครับหนึ่งแสนนะครับผู้ใดอยากเอาไปนะครับ ระเบิดโครงสร้างลูกเต่าเพิ่นนี่นะครับนี่ มักสายต่างครับเรื่องพลังน้ำนมนะครับเรื่องโครงสร้างเพิ่นใหญ่แล้ว นะครับสูงร้อยสี่สิบนะครับพี่น้อง นี่นะครับ โอ้ใหญ่อยู่นะครับนี่นะครับหนาตึบเลย นะครับหนาตึบเลย นะครับ เอาเปิดไปหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับของพียู นะครับอยู่อำเภอประจักษ์นะครับมื่อนี้มาตัวเดียวพี่
มาตัวเดียวจ้ะ
โอเคพี่ประมาณขอบคุณครับ
จ้า
น้องมากสวัสดีครับ
ครับ
น้องมากมาลุงบริเห็นโดนแล้วนะครับขอเบอร์โทรนะครับน้องมาก
ศูนย์แปดเจ็ดศูนย์หกห้าแปดศูนย์สองสอง
ครับ เอาซาลูกลุงไป
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับผม
ศูนย์หกห้า
ครับผม
แปดศูนย์สองสอง
หกศูนย์หกสองเนาะ
แปดศูนย์สองสอง
แปดศูนย์
แปดศูนย์สองสอง
แปดศูนย์สองสองนะครับของน้องมากนะครับพี่น้อง
ครับ
เอาตัวเดียวมาครับน้องมาเนี่ย
แม่ม่านครับ
แม่ม่าน
ครับ
ท้องจะเดือนแล้วครับน้องมาก
ห้าหกเดือนแล้ว
หาหกเดือนแล้วท้องผู้ใดครับลูก
ท้องอัน ท้องอัน ตัวที่เสื่องมันเป็นลูกของอันเพชรอุดรครับ
ไปก่อนนะลูก
ตัวที่เสื่องมันเป็นลูกของเพชรอุดรครับ
ของเพชรอุดรตัวนี้เสื้อมันน่ะ
ครับ ครับ
จะเดือนแล้วลูกเนี่ย ประมาณ
ท้องหาหกเดือน
ท้อง ท้องเนาะ
ครับ
ประกันท้องป่ะเนี่ย
ประกันครับ
ประกันท้องเลย แม่เพิ่นมีตำหนิป่ะเนี่ยแม่สาวเนี่ย
บ่ครับประกันให้กันนะ
เป็นแม่สาวป่ะลูก
ครับ
แม่สาวป่ะ
ได้ลูกนึงอ่ะลูกมันตัวนั้นครับ
ใจลูกมันน่ะ อันนี้เปิด
ลูกมันขายเพิ่นแล้วครับ
อ๋อลูกแบงไปลูกแบงลูกไปแล้วเดี๋ยวแต่แม่นบ่
ครับ
อืม ท้องห้าหกเดือนแล้วนะครับนี่ ของน้องมาร์กนะครับผมนี่ห้อยน้อยครับผมนี่ แข้งขาเล็บแข้งเล็บขาดี นะครับ แค่หลอกแค่หลังความสูงประกันเท่าไหร่น้องน้องมาร์ก
ร้อยสามสิบบวกครับ
ร้อยสามสิบบวก ประมาณสามสิบสองสามสิบสามเนาะประมาณนี้นะครับ
ครับ
เปิดอะไรน้องราคา
ห้าหมื่นครับ
เปิดไปหาหมื่น
ครับ
ห่วย <laughs> นี่พี่น้องครับนี่เป็นควายของน้องมาร์กนะครับผม ความสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบสองนะครับสามเมตรสามสองนะครับพี่น้องนี่ นาๆเลยนะครับท้องอยู่ห้าเดือน นะครับของน้องมาร์กนะครับนี่ ต้นโตดีนะครับผมนี่ เขาเปิดสวยเลยนะครับตาแต้มครบอยู่นี่นะครับนี่ เบื้องหน้าเพื่อนนี่ครับนี่นะครับข้ออ่องแม่ มีนะครับเปิดพาวไว้ไงเลยนะครับ ร้อยสามสิบบวกอยู่นะครับ หนาหุ่นมึงแค่ลังเพื่อนครับพี่น้อง นะครับ หามือจะมากันบ่
ครับ
โอ้นะครับนี่ ถือว่าสวยอยู่นะครับนี่ผู้ใดอยากเอาไปพัฒนานะพี่น้องนี่ ประกันทองให้พร้อมนะครับของน้องมาร์ก นะครับอยู่ผู้เป็นไซครับพี่น้องน้องค่าย นะครับ ห้อยน้อยนะครับผม น้องมาร์ก ลุงขอเบอร์โทรจากรอบนะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
แปดศูนย์สองสอง
แปดแปด
แปดศูนย์สองสอง
แปดศูนย์สองสองเนาะ
ครับ
เพื่อพี่น้องมันโทรมานะครับผมโอเคครับน้องมาขอบคุณครับผมครับนะครับ มาพออีกตัวหนึ่งครับพี่น้องนะครับผมนี่เอาราคาก็เลยนะครับ สี่หมื่นเอ็ดนะครับผมนี่พี่น้องนะครับ ประมาณร้อยยี่สิบแปดร้อยบ่ฮอดร้อยสามสิบนะครับผมประมาณร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบเก้านะครับผมนี่ ครับทองอยู่สามเดือนนะครับ นะครับ ตาเตี้ยมีนะครับผมนี่ ก็อ่องหนึ่งเซนสองเซนนะครับแข้งขาดี นะครับต้นโตดีนะครับนี่ นะครับ ถ่ายสวยๆเลยนะครับประมาณร้อยสามสิบนะครับพี่น้องนี่ ครับถ่ายมันมุนเลยนะครับท้องคุณพ่อว่าท้องอยู่สามเดือนนะครับนี่ นะครับ ท้องสามเดือนนะครับผมลูกโตที่สามในท้องเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ นะครับลูกโตที่สามในท้องนะครับนี่ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับผมพ่อคุณบ่สะดวกนะครับคุณบอกแต่ราคามานะครับผมตัวนี้ นะครับ ยาวๆเลยนะครับนี่ ผู้ใดมีนะครับงบประมาณบ่หลายนะครับนี่นะครับเป็น แม่ท้องนะครับผมสามเดือนนะครับผมนี่ หางยาวเลยนะครับนี่ เรียบแข้งเรียบขานะครับตำลงตำนี้บ่มีนะครับผม บอกสนใจนะครับสี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับสี่หมื่นหนึ่งพันครับพี่น้องท้องสามเดือน นะครับมักยาวๆนะครับสูงบ่หลายนะครับแต่ว่าในเรื่องโครงสร้างเรื่องยาว นะครับนี่ ถ่ายครบนะครับ นี่ครับเด้อครับผมนะครับเบอร์โทรเจ้าของกล้วยนะครับ ศูนย์เก้าสามนะครับนี่นะครับ ห้าห้าเจ็ด เก้าหนึ่งหนึ่งสี่นะครับของพ่อจักร นะครับผม นะครับ บ้านดอนคาเฮานี่นะครับผม กล้วยอยู่บ้านดอนคาได้พี่น้องเด้อนะครับผมของพ่อจักรนะครับผมนี่ ทองสามเดือนนะครับสูงประมาณร้อยสามสิบนะครับนี่ นะครับประมาณนี้นะครับบริเวณมักนะครับ สี่หมื่นหนึ่งพันนะครับผม งามๆเลยนะครับผม ครับผมติดต่อพ่อจักรได้เลยนะครับเด้อนะครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บผม พี่ผมขอซื้อกับเบอร์โทรแน่
อ่าห้อยมดหนองวัวซ้อครับผม
ห้อยหมดหนองบะซ้อครับผม
ครับผม
เบอร์โทรได้
อ่าศูนย์เก้าศูนย์
ครับผม
สามสี่หก
ครับ
สองห้าสองสี่
สองห้าสองสี่เนาะ
ครับผมสายอนุรักษ์มือนี่ครับสายอนุรักษ์
มื่อนี้เอา สายอนุรักษ์นะพี่น้องเบิ้งนี่ครับ
ครับผม
เดี๋ยว มาตำนางก่อน
สายสะสมเหรือมือนี่ของแปลก
สายสะสม
<laughs> ครับผมของแปลก่
อาน้องซื้อยังครับพี่
อ่าน้องต้นเขาครับผม
น้องต้นเขานะครับเป็น
ครับ
กล้วยสายอนุรักษ์พี่น้องนะครับเป็นแคะน้อย
ครับผมค่อย แคะหน่อย
แคะน้อยนะครับ
ค่อยแคะค่อยเตี่ย
โอ้นะครับผม
ครับผม
มาขอของนะครับ อนุรักษ์นะครับวันนี้บ่ตามกะนะครับขออยากไอ้เพิ่นนะครับพี่หมดไทยให้นะครับน้องต้นเขานะครับโอ้ตาเตี่ยมเพิ่นเนาะ
ครับผม ขวนดีครับขวนงามหมด
อืมนะครับ
ขวนเหล่าแตกครบหมดครับทั้งสองข้างแล้วก็ขวนนั่นมหาเสน่ห์ก็มีครับ
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวให้น้องให้น้องเบิ่งก่อนวันนี้นะ
ไว้ทัดดอกไม้ ครับผม
เดี๋ยวค่อยเบิ่งนะครับ
ให้ละ
เพิ่นพึ่งเงินนั่นไหมนะครับโอ้ขวัญเกี่ยวสวยเลยนะครับ นี่ งามๆเลยสูงอะไรครับพี่หมดตัวนี้
อ่าประมาณแปดสิบห้าเส้นถึงเก้าสิบเส้นนี่แหละครับ
แปดสิบห้าเก้าสิบไปเนาะ
ครับผม
อืมนะครับนี่ โอ้ถ่ายเป็นมุ่นดีเนาะ
ครับ
แคะงามครับพี่น้องวันนี้มาขอแคะงามนะครับผม
หน้าตางาม ครับ
เป็นแคะตัวเมียนะครับสวยๆเลยนะครับนี่ผู้ใดมักใส่อนุรักษ์ นะครับ งามๆเลยนะครับสูงร้อยประมาณแปดสิบห้า ถึงเก้าสิบเซนนะครับนี่นะครับ ข้อตันๆจะลือเลยนะครับนี่ แต่หักดีนะครับพี่น้องนะครับนี่
ครับ
ผู้ใดเอาไปนะครับประจำคอกประจำฟาร์ม นะครับงามๆเลยนะครับสีก็เป็นสี
ครับกล้วยแคะ
เหลืองๆไม่เนาะเป็นสีดอก
ครับ สีดอกเหล้า
ดอกเหล้าได้เนาะสีเป็นดอกเหล้านะครับ
ครับ เป็นแคะแท้ได้ครับแคะงามซ้ำตัวนี้
แค่งามนะครับผมนี่
ครับแคะงาม
มาต่ำกับมาไอ้เขามานะครับขอลงคลิปเนี่ย นะครับนี่ ตำนี้บ่มีเลยนะครับผมแค่หน่อยตัวนี้นะครับ
ครับผม
เป็น
ผู้ใดสนใจอนุรักษ์คือว่าล่ะครับ
แมนครับพี่มัน
เอาไปประจำคอกไว้
นะครับ
ประดับบารมี <laughs> ครับผมประดับบารมี
ประจำคอกประจำฟาร์มได้เนาะ
ครับผม
โอ้ผมมาอีดีแล้วนี่เป็นสมส่วนเนาะ
ครับ ครับ
เป็นสมส่วนดี
หน้าตามันงามพร้อมไหมครับหน้าตางามหน้าตาดีพร้อม
ครับ นี่ นะครับ สวยๆเลย
ขวนก็งาม อืม
โอ้นะครับเพิ่นหูเชียงนะพี่น้องนี่นะครับแค่หน่อย
ครับ ห่วงมูห่วงมู
ครับงามๆเลยนะครับพี่มดเปิดไปได้ไหมพี่
อ่าเปิดไว้สิบสองครับผมแสนสองหมื่นครับผม
หนึ่งหนึ่งแสนสองหมื่นพี่เนาะ
ครับผม
เป็นแค่หน่อยนะครับสาวสวย
ถ้า สนใจกะคุยกันได้ครับผม
เบิ่งอยู่เคยใส่น้องซอเห็นบ่
อ่าอยู่หนองวัวซ้อครับผมอำเภอหนองวัวซ้อครับจังหวัด
น้องวัวซอเนาะ ไม่ซื้อฟาร์มบ่พี่มด ได้ได้เฮ็ดคอเก็บฟาร์มบ่
กาอ่า กะบ่แม่นฟาร์มดอกครับแต่ว่าเฮากะมีงัวมีควายพอปั่นไทบ้านครับผม
อืมเพื่อพี่น้องเพิ่นไปหาเพิ่นเนาะให้เพิ่นแบ่งเอานะครับนี่
ครับผม ครับผม
ตัวนี้มักแคะนะพี่น้องแคะงามๆเลยนะครับนี่เป็น
ครับ ครับผม แคะงาม
แคะงามนะครับสาวหน่อยสาวสวยตัวนี้นะครับน้องต้นเขานะครับงามๆเลยเปิดไปหนึ่งแสนสองหมื่นนะครับโอ้งามนะครับนี่
ครับผม
<laughs> งามกันเลย
ประดับบารมีครับ <laughs> ครับผม
พี่มด ครับผมเอาเป็นความงามแล้วของราคาแล้ว
ครับ
อันบ่ต้องขอเบอร์โทรถึงไทยครับพี่มดเบอร์โทรเนี่ย
อ่าศูนย์เก้าศูนย์
ครับ
สามสี่หก
ครับ
สองห้าสองสี่
สองห้าสองสี่เนาะพี่หอยหมดเนาะ
ครับห้อยมดครับ หนองวัวซ้อครับผม
โอเคพี่ประมาณขอบคุณคร
ครับผมครับ
ับครับพี่น้องนะครับตลาดก็เริ่มไหว้แล้วนะครับ ผมวันนี้บ่ต้องขอขอบคุณนะครับเด้อนะครับ เอฟ ซี ที่รับชมคลิปจนจบนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมนะครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ